สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าเมื่อกี้ก็เบิ่งข่าวของบอสโจค่ะ พายุฤดูร้อนมันน่ากลัวจริงๆพี่น้อง พัดเอาเฮือนไปตั้งหลายหลังบ่ได้เฉพาะของบอสโจวงสาวน้อยเด้อจ้ะอันของบอสโจนี่พัดไปประมาณสองหลังหลังคาเปิดพี่น้อง แต่อันเดือโตนอันซอซอนุชบ่ฮู้เพิ่นอยู่เรือนบ่เพิ่นน่าสิอยู่เรือนแหละตอนนั้นก็เห็นไลฟ์สดย่างลงไปเบิ่งอยู่ว่าอ่ามันเป็นยังไงเนาะผลจากหลังจากที่ว่าพายุเข้าแหม เห็นแล้วก็โอ้คักอยู่หลังคาเปิดไปตั้งสองหลัง หลังหนึ่งเปิดอยู่ฝั่งหนึ่งน้อยๆอีกหลังหนึ่งไปทั้งหมดเลยพี่น้องบัดนี้มันก็บ่ได้แค่วงสาวน้อยคือรอบนอกที่ว่าตามที่เห็นข่าวบ่ว่าสิเป็นข่าวในหน้าเฟซหรือว่าหน้า YouTube ก็คือโอ้โหหลังคาเปิดไปหลายหลังค่ะพี่น้องบ่พออยู่จังหวัดสุรินทร์ควายตายอีกหกโตฟ้าผ่าพี่น้องราคาแฮ่งถูกอยู่ ราคางัวก็ถูกถูกราคาควายก็ถูกถูกอันนั้นก็ยังว่าได้เงินเด้อพี่น้องฟ้าผ่าจั่งซี้ได้เงินบ่ฮึอันนี้ก็เป็นข้อสงสัยของตัวข้อยเองเดะว่าเวลาฟ้าผ่าฟ้าลงแบบเนี้ยเป็นอุทกภัยแบบเนี้ยงัวควายนี่มันได้รับอ่าเงินเยียวยานำเขาบ่พี่น้อง หรือว่าอันแล้วก็แล้วไปเสียก็เสียไปเสียฟรีแหมพี่น้องบ่รู้ว่าเสียฟรีหรือบ่ฟรีเดะแต่ว่าตายไปหกโตมีแต่โตใหญ่ๆพี่น้องตาสะออนเพิ่นเลี้ยงมากว่าสิได้ใหญ่เลี้ยงมาใกล้สิได้ขายสิขายก็บ่มีราคาบัดนี้มาเจอฟ้าโดนฝนอีกเนาะแต่ละตนควายล้มปางงาง เห็นแล้วก็เนาะ